สวัสดีเพื่อนนักตกปลานะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาหากระสูบน้ำไหลกันสักหน่อย หมายนี้เป็นหมายมหาชนเลยนะ น้ำตรงกลางค่อนข้างแรงนะครับ ผมตีเหยื่อเข้าหลังต้นไม้ตรงนี้ ถ้ามีตัวไม่พลาดครับ ไม้เดียว
ใช้ไม่โตแล้วแต่สู้กับแรงน้ำนะ กระสูบ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ะ คิงฟ็อกไวเบชั่นจูเนียร์นะครับนี่ผมตีเข้าช่องนี้ มันจะเป็นช่องน้ำนิ่งๆอยู่ ส่งเหยื่อเข้าไปครับไม่พลาดฝากผลงานไว้ด้วยกระสูบน้ำไหล ปีกคิงฟ็อกขนาดสิบกรัมนะครับ ก็น้ำมันแรงนะผมเลยเลือกใช้สิบกรัมไปไปตามดูต่อไปครับ สวยงาม